ครับยินดีนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ผอ.เผิ่งนะครับนี่ มายังศาลเจ้าประตูน้ำห้วยน้ำเข้มดีหาผมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ มาติดตามนะครับ ดูการระบายน้ำนะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับนี่ ก็มา ขออนุญาตนะครับเพื่อนนะครับพอผ้าครับพอผ้าหันหน้าทั้งพี่เนี่ยพอผ้า นี่พอยังผ้าอ้วนนะครับนี่ หลายคนมาตกปลาหูจักเล่าดีถามข้าวเข้าข้าวเล่าอยู่ครับสวัสดีครับนี่ ครับ อ่ามาเบิ่งว่าการระบายน้ำของแก้งยาล่นนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ ว่ามัน สิเป็นตะได้กินบ่ซุ่มที่เหลือมาคือจัง เพิ่มเข้ามาเข้ามาแท้นะครับนี่ครับ เลยก็เลยมาสอบถามเล่านะครับ มาเบิ่งข้อมูลจากเล่า อ่าน้ำซี่นี่ยังสูงกว่าน้ำแกงอยู่ร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนนะครับนี่น้ำซี่นะครับ เปิดเมื่อใดน้ำไหลเขาย่ำนั่นนะครับเดินสูบด้วยระบบไฟฟ้านะครับนี่เอาไปเบิ้งก่อนนะครับ ไปเบิ้งทางการสูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับของ ประตูน้ำดีหานะครับ เพื่อเสียระบายน้ำ ออกจาก อ่าวแกงหญ้าหล่นนะครับเนื่องจากว่ามีการน้ำไหล อ่า ลอดคอลอดนะครับ ของทางหลวงแผ่นดินสองสามเก้าหนึ่งเขื่อนกูท่องครับทะลุไปยัง อ่าแก้งยาหล่นนะครับยังไหลนะครับเดี๋ยวนี้ยังไหลอยู่นะครับ มองสูบก็ต้องสูบครับน้ำขาวเปิ้นเดินนั่นคือน้ำนั้นท่วมขึ้นมานะครับนี่ จากการ สะสมของน้ำที่ไหลออกมาจากหลายสาขานะครับทางกระนวนทางซ้ำสูงนะครับทางห้วยจิงเยิน ครับของในพื้นที่ของตำบลนาท่องไหลมาห้อมกันอยู่นี่ครับยังมีการสูบน้ำนะครับนี่ เขาก็มีการสูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับสูบออกครับทุกท่านนะครับ นี่สูบออกนะครับ โดยเครื่อง ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับนี่
น้ำทั้งหวยเรา
ปั๊มน้ำ
รับทางบ้าน
โอ้เท่าไหร่ล่ะ
ห้าเมตร ห้าเมตรสาม
ห้าเมตรสามสิบสองนะครับน้ำยังสูงอยู่นะครับนี่น้ำของ ห้วยน้ำเข้มนะครับ ของหน้าประตูน้ำครับด้านหลังนะครับ น้ำซี่ยังสูงกว่าร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนนะครับนี่น้ำซี่ยังน้ำซี่ยังขึ้นอยู่สามเซนนะครับนี่อยู่นับอยู่ประตูน้ำนะครับ แต่ว่าจุดของน้ำขึ้นน้ำลงมันจะแตกต่างต่างกันในพื้นที่นะครับพื้นที่อยู่นี่พื้นที่สูงครับน้ำซี่ยังขึ้นอยู่นะครับน้ำยังไหลเข้ามาอยู่นะครับสามเซนนะครับแต่ไปเบื้องด้านล่างครับน้ำลดนะครับทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นการนำเรียนให้กับทุกท่านนะครับได้ทราบ ทุกคนนะครับว่า น้ำซี่ยังขึ้นอยู่สามเส้นนะครับนี่จากการวัดอยู่ประตูน้ำนะครับทุกคนนะครับนี่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนี่การระบายน้ำนะครับ ก็ระบายอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนี่ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับนี่ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนี่ นี่กับกองอำนวยการนะครับ มาติดตามนะครับการ สูบน้ำครับนี่ ครับ ครับขอบคุณมากครับ ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ช่อง YouTube ผอ.เผิ่งครับ